บาดาลเล่มหนึ่ง เขียนโดย ลักษณวดี บทที่หนึ่ง ความเวิ้งว้างของแผ่นน้ำนั้นไพศาล ดุจไร้ขอบเขตแห่งแผ่นดิน ไร้แม้แต่เส้นขอบฟ้า ทั้งหมดคือผืนน้ำที่ไม่ใช่เขียวเช่นน้ำทะเล หากขาวสะอาดดุจน้ำนม กระแสกระชอกเป็นริ้วเลื่อมพราย ละไม้สีรุ้งทอง เบื้องบนมิใช่ท้องฟ้า ทว่า ว่างเปล่าไกลไร้ขอบเขตเช่นกัน จะมีก็แต่สายวัชระพุ่งแปลปลาบ เป็นเส้นยาวปลายแยกเป็นสามแฉก สว่างเริงโรจน์ สลับมิหยุดหย่อน นานๆจะได้สดับสับกระหึ่มก้องกังวาน กอบด้วยท่วงทำนองศักดิ์สิทธิ์ โอม กระแสสะเทือนสถาน จะค่อยๆคลี่คลายขจายออกไปละลิบลิ่ว แล้วมินานก็จะอุโคตขึ้นใหม่ ท่ามกลางผืนน้ำสีน้ำนม มีจุดสว่างเป็นสีเขียวอมฟ้าดุจมณีเหนือระริ้วคลื่น แสงนั้นมิใช่แค่กระจายยยิบรอบด้าน หากพวยพุ่งขึ้นเบื้องบน ประกายระริกเต้นสูงต่ำ พุ่งทอสลับตามดุริยศัพท์ดนตรีอันวิเวกหวาน มณีกลางเกลียวคลื่นเลื่อนใกล้เข้ามา ราวภาพถูกดึงให้เห็นชัด มณีคือแท่นกลมขดซ้อน แสงสีเขียวปนฟ้าแกมละอองทอง ละไม้เกล็ดปีกแมลงปอซ้อนทับ เบาบาง พระพราย บนแท่นบุรุษหนึ่งทอดกายละไม้สนิทนิทรา ผิวขาวดุจกศิระ ปะปนด้วยละอองสุวรรณ พักตราสลักบัน จงละเมียดละไมงาม วรองค์ยิ่งกว่าปั้น ฝีมือช่างหรือจะปาน เป็นภาพนิมิตยามวาสุเทพเธอบรรทม ปลายพระบาท เธอผู้ทรงโฉมสิเลิศเลอ วรเอกมิเทียมทัน ทรงชุดสีกลีบบัวอ่อนชมพู แย้มแรกสยายแห่งปัทมาน ความงามยนเท่าใดมิเต็มอิ่ม ประทับนิ่งจานไว้นาน หาก อะไรบางอย่างเคลื่อนไหวเนิบนาบ นุ่มนวล เหนือพระแท่น สิ่งที่ขดเป็นลำกลม ใหญ่โต ดุจเคลื่อนใกล้ชะโงกง้ำ ดวงตาสีทับทิมจัดจ้า ฉายฉาน เสมือนหงอนแดงแก่กำ ปากอ้าเขี้ยวโง มีลูกทับทิมแดงปลาบตาอยู่บนลิ้น หากเครายาวปลายปลิว ขาวสะอาดดุจสีสัง งอ งอ เสียงร้องอึกอักอยู่ในคอ ขณะร่างทั้งร่างพรวดยันกระแทกหัวเตียง ดวงตาที่ลืมกว้างมิได้เห็นอะไร นอกจากแสงสลัวรางภายในห้องนอน ร่างที่ยันหัวเตียงครึ่งนั่งครึ่งนอน มีแต่เหงื่อ หากกระนั้นยังสั่นสะท้าน เจ้าตัวปลุกตนเองระรัว ฝัน ฝัน ไม่มีอะไร เป็นความฝันอันแปลกประหลาด ได้พบทั้งความเพลิดเพลินและความน่ากลัว บุรุษและสตรีเหลือที่สันเล่า เลงลักเลิศเลอ กับงูยักษ์ ที่มิใช่หัวเดียวแน่นอน เพียงหัวหนึ่ง
Sample complete. Ready to continue?